Meeting ดูบอลกับคุยกันเนอร์เป็นยังไงไปดูกันครับ เกมนี้ครับผมชวนทั้งทาง Arsenal Thailand นะครับแล้วก็รวมไปถึงคุยกันเนอร์ก็คือผมเนี่ยนะครับแล้วก็มีน้องๆแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาด้วยนะก็มีน้องโฟนตุงแล้วก็น้องใบเฟิร์นนั่นเองนะครับก็มาร่วมกิจกรรมกันนะก็มีคนประมาณสัก สองร้อย คนโดยประมาณนะครับลงทะเบียนมาร้อยกว่าๆนะครับแล้วก็มี walk in หน้างานอีกเล็กน้อยนะครับก็มาถึงก็เรียกว่าดื่มกินกันแบบสบายๆนะครับบรรยากาศก็เป็นกันเองนะครับที่ร้านบ้านเพื่อนเอกมัยนั่นเองนะครับวันนี้จัดเต็มครับใช้จอ แอล อี ดี ขนาดใหญ่ครับจะได้ดูกันเต็มๆสองตานะครับจะได้ดูกันแบบสะใจกันเลยทีเดียวนะครับนอกจากนั้นนะที่ร้านก็มีจอเล็กจอน้อยโรยอยู่ตามร้านด้วยนะครับแล้วก็มีบรรยากาศบรรยากาศนะครับการตกแต่งนะมีเอาเดคแลนไรซ์มาด้วยนี่เป็นไงนะฮะใครอยากถ่ายรูปเล่นก็มาถ่ายได้ด้วยนะครับนอกนั้นนะครับมีกิจกรรมให้ร่วมสนุกกันด้วยนะครับผมก็เรียกว่ามีของมาแจกกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเสื้อนะครับของแมนยูแล้วก็เสื้อของอาร์เซนอลนะครับก็อันนี้ได้สนับสนุนจากทางซูเปอร์สปอร์ตนะครับก็ว่าแล้วขอบคุณซูเปอร์สปอร์ตด้วยนะครับก็กิจกรรมเล่นกงเล่นเกมกันนะครับรวมไปถึงจับ lucky draw ด้วยนะครับคือพูดง่ายๆว่าบางคนมีความสามารถก็ใช้ความสามารถนะฮะร่วมสนุกกันนะครับแต่ถ้าเกิดไม่นั้นก็ใช้ดวงอย่างเดียวก็ได้นะครับก็ร่วมลุ้นร่วมสนุกได้ด้วยเหมือนกันนะครับ และรวมไปถึงครับของรางวัลจากเบอร์เกอร์คิงด้วยนะครับนี่ครับเอาเบอร์เกอร์มาแจกกันด้วยนะครับนะก็ให้ทั้ง lucky draw แล้วก็รวมไปถึงเล่นร่วมสนุกกับกิจกรรมด้วยนะครับและก็มาถึงเวลาดูบอลกันครับนะฮะวันนี้พากย์กับน้องโฟนตุงครับนะฮะเป็นการพากย์มิติใหม่ครับนะฮะก็ผมไปงานของน้องนิก เอ็น อาร์ มานะครับแดงเดือดนะน้องนิกพากย์กับเจ๊ดำนะฮะก็ใช้วิธีนั้นเลยอาร์เซนอลได้บอลผมบรรยายนะครับแล้วก็ถ้าแมนยูได้บอลน้องโฟนตุงบรรยายนะครับก็สนุกสนานกันมากมายเลยทีเดียวครับในเกมนี้ฮะ และแน่นอนครับมีน้องใบเฟิร์นมาทั้งทีครับก็เรียกว่ามาพูดคุยสร้างสีสันกันด้วยนะครับรวมไปถึงน้องน้ำผึ้งด้วยนะนะครับก็เป็นสองสาวอินฟลูเอนเซอร์นะครับทั้งฝั่งอาร์เซนอลแล้วก็ฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็เรียกว่ามี เอฟ ซี มาขอถ่ายรูปกันเพียบเลยนะครับแล้วก็รวมไปถึงครับมาเรียกว่าแสดงทัศนะนะครับก่อนที่จะเล่นกันนะฮะตั้งแต่ก่อนเล่นนะฮะช่วงพักครึ่งแล้วก็รวมไปถึงบอลจบด้วยนะครับ และนี่ก็คือบรรยากาศโดยรวมนะครับในการดูฟุตบอลแบบสไตล์คุยกันเนอร์สนะครับก็หวังว่าหลายคนที่เคยมาดูกันแล้วนะครับจะชอบนะครับใครที่ยังไม่เคยมาด้วยกันนะครับอยากจะมาจอยกันยินดีเลยนะครับติดตามเรื่องราวการอัปเดตนะฮะกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับผ่าน Facebook Fanpage แล้วก็รวมไปถึงทุกช่องทางของคุยกันเนอร์สด้วยนะครับและสำหรับและสำหรับกิจกรรมคราวนี้นะครับต้องขอบคุณร้านบ้านเพื่อนเอกมัยด้วยนะครับรวมไปถึงเบอร์เกอร์คิงแล้วก็ทางด้านซูเปอร์สปอร์ตและแน่นอนขอบคุณทุกๆคนที่มาด้วยนะครับน้องใบเฟิร์นน้องน้ำผึ้งน้องโฟนตุงนะครับจริงๆมี อินฟลูเอนเซอร์อีกหลายท่านเลยน้องโจ้เต็มข้อก็แวะเวียนมาด้วยน้องพิมพ์ด้วยเหมือนกันนะครับอีกหลายคนเลยนะครับแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับทาง Arsenal Thailand ก็มากันเยอะแยะมากมายเลยนะครับขอบคุณจริงๆนะครับโอกาสหน้าเจอกันใหม่นะครับหวังว่าจะดูฟุตบอลกันอย่างมีความสุขนะครับทุกคนดูอยู่ที่ไหนกันบ้างหรือว่าใครเคยมาดูกับพวกเราคอมเมนต์บอกพวกเราหน่อยนะครับหรือใครอยากจะมาดูนะครับโอกาสหน้าจะได้มาเจอกันนะครับ